สวัสดีครับ FC ตะกร้อลอดบ่วงทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นงานวันที่2ของ งานประจำปีวัดหนองแขมนะครับ วันนี้ก็จะมีตะกร้อด้วยกัน3คณะนะครับคณะแรกคือคณะเกตพลอย คณะที่2ก็ทนายสาธิตคณะที่3ก็ทีมสิงคุนะครับ สำหรับวัดหนองแขมงานประจำปีก็ เริ่มมีตั้งแต่วันที่22ถึง3มีนาคมนะครับ11วัน11คืนด้วยกันนะครับ วัดหนองแขมก็ตั้งอยู่ที่ซอยเพชรเกษม81นะครับ ขับเข้ามาสุดทางข้าม สะพานแล้วเจอไฟแดงแล้วเลี้ยวขวาเข้ามาก็ถึงวัดหนองแขมแล้วครับ กลางคืนก็มีมหรสพสมโภชอยู่เยอะอยู่เหมือนกันครับ ทั้งดนตรีประกวดร้องเพลงการแสดงของเด็กๆนะครับ ตะกร้อก็รอเวลาอีกสักครู่นะครับตอนนี้ก็ให้นักกีฬาวอร์มกันไปก่อนนะครับ อีกสักครู่ก็จะเริ่มทำการแข่งขันแล้วนะครับ ทีมที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นทีมเกตพลอยนะครับ วัดหนองแขมก็จัดในเวทจำกัดฝีมือนะครับกติกา กีฬาไทย แต้มแปร3ศอก10ข้างบวก12โค้งหลัง15โค้งหลังบ่วง20นะครับศอก10แต้ม อีกสักครู่ครับอีกสักครู่ครับ เริ่มทำการแข่งขันแล้วครับสำหรับทีมที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นทีมเกตพลอยนะครับ จากวัดไผ่เลี้ยงใกล้ๆ กับวัดหนองแขมอยู่เพชรเกษมฝั่งนู้นนี่เองนะครับ วันนี้พี่เสือครับพี่เสือมาลงเล่นด้วยแล้วครับ ในอาร์ต ศีรษะพี่คอยมงไปยังไม่เข้า พี่คอยศีรษะมงไปอีกยังไม่ถึง ครับศีรษะพี่หมู พี่คอยโต้หัวไป ศีรษะโต้มาอ้าวเดอีก พี่เสือพี่เสือวันนี้ต้อง เต็มที่กว่าวันก่อนแล้วพี่เสือนะ วันนี้ออกช่อง YouTube แล้วนะพี่เสือนะ สู้สู้ต่อโอ้โห โค้งหลังจ่าลินเกือบเข้าแล้วครับพี่นรินนะครับ ตีไหลพี่ยงคลไป ศีรษะดูซิว่าใครจะเปิดบ่วงครับสำหรับทีมเกตพลอย เดินเลยหนูเดินเลยเดินเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดินเลย
อย่าลืมคนให้สตอบอกด้วยนะ
ครับ
ผู้ใหญ่จะกลับไปเกิดใหม่แล้ว
ใจเย็นใจเย็น
ใช่ไหม
ใจเย็น
ระวังด้วยตะกร้อเขาแข่งแล้วตะกร้อเขาแข่งกันแล้ว
ใจเย็น เวลาผ่านไป2 นาที ใครจะเปิดบ่วงใครจะเปิดบ่วงอ้าว
ระวังด้วยครับระวังด้วยครับ
ศีรษะพี่จงกล พี่เสือโค้งหลังมาออยติด เก็บลูกก่อนเก็บลูกก่อน พี่คอย
ไม่เป็นไรครับเก็บไปเรื่อยๆครับ
ศีรษะพี่จงกลยังไม่เข้าหน้าเท้าตั้งไว้จารินแปรกลับมาศีรษะคุณอาร์ตพี่เสือตั้งไว้ พี่จงกล ยังไม่มีคะแนนนะครับ
หมายเลข2จะใส่แว่นดำนะครับ ปีนี้ไม่ใส่แล้ว
ช่วงเวลานี้ก็เป็นช่วงเวลาที่เด็กๆกำลังเลิกเรียนพอดีเลยครับ เด็กๆก็จะเยอะๆหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ รู้สึกว่าเด็กที่วัดหนองแขมก็ชอบกีฬาก็ดูกันรอบสนามเลยครับแต่ผมไม่ได้แพนกล้องมาให้เห็นนะครับก็เยอะอยู่ครับทั้งเด็กทั้งผู้ปกครองครับ กีฬาตะกร้อลอดห่วงนี่ก็เป็นกีฬาของไทยๆนะครับ เราคนไทยก็ช่วยกันสนับสนุนเผยแพร่สืบสาน อนุรักษ์ไว้นะครับ เข้ามาชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้แอดมินช่องด้วยนะครับแอดมินช่องก็จะพยายามหาคลิปตะกร้อการแข่งขันตะกร้อมาลงให้แฟนๆได้ชมกัน ให้มากที่สุดนะครับ เพื่อเป็นการเผยแพร่ กีฬาตะกร้อลอดห่วงของไทยเรานะครับ ยังไม่มีคะแนนครับ เวลาผ่านไป3 นาทีแล้วครับ ใครจะเปิดบ่วงยังไม่มีเดี๋ยวก็รู้ครับว่าใครจะเปิดบ่วง
เอาว่ายังไงกันเขาจับเวลาไปแล้วนะ3 นาทีไปแล้วนะ3 นาทีไปแล้วยังไม่เข้าเลยนะ มอไซค์ระวังด้วยครับโอ้โหมอไซค์สบายนี้อันตราย
3 นาทีผ่านแล้วครับยังไม่มีคะแนนครับ อ้าวพี่เสือเปิดบ่วงแล้วครับพี่เสือ ไหลพี่เสือ12 คะแนนครับอ้าววันนี้มาดีครับแข็งแรงแข็งแรงครับวันนี้ อ้าวเฮ้หน่อย พี่เสือเปิดบ่วงแล้ว ได้คุยแล้วครับได้คุยแล้วครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังฉายาของพี่เสือเขา พี่เสือหน้าท้าตั้งมา
โอ้โหได้เข้ามานัดเดียวนะครับเด็กก็จะเดินนะครับ
เวลาผ่านไป5 นาที12 คะแนน
จราจรแออัดนะครับตอนนี้กำลังครับท่านอยู่ ผู้ปกครองนะครับเวลารถจักรยานยนต์ก็จอดอยู่ข้างนอกเลยนะครับ
ศีรษะ คุณอาร์ตชนขอบ ยังไม่เข้าพี่เสือตีไหล พี่เสือวันนี้ต้องเก็บ3ท่านะ วันนี้ต้องเก็บ3ท่าให้ได้นะ
เป็นอย่างนี้ทุกปีนะครับ
วัดหนองแขมก็ดีอย่างนะครับ
ขอแค่11 วันครับปีนี้ขอแค่11วันเท่านั้น
เตะในโดม แดดก็ไม่ค่อยแรงครับแดดไม่แรงนะครับ
เดี๋ยวก็อยู่อีก2 วัน
แหงนขึ้นฟ้าไม่โดนแดดครับมีแต่ข้างๆนิดหน่อยครับหมดคณะแรกแดดก็ล่มเยอะแล้วครับศีรษะในอาร์ตครับ10คะแนนครับเอาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว คะแนนตอนนี้22 5นาทีผ่านครับ
ตอนนี้มีระเบียบนะครับสำหรับผู้ปกครองนะครับเวลามารับบุตรหลาน
โอ้ยสี เดินเลยเดินเลยลูกเดินเลยลูก
นะครับต้องเซ็นชื่อรับบุตรหลานด้วยนะครับไม่งั้นแล้วครูไม่ปล่อยให้ไปนะครับ
บายบายกล้องหน่อยไหมบายบายกล้อง
ระวังครับระวังด้วยครับ ถ้าจะเดินคุยกัน
หน้าเท้าพี่คอยตั้งไว้
จะคุยกัน
เดินได้เดินได้หนูเดินได้ไม่เป็นไร
หวาดเสียวว่ะหวาดเสียวจริงๆเอาเลยมันยังไงกันเอาเลยแข็งแรงหน่อย มันใกล้กันแน่วันนี้มันเป็นยังไงกันแน่ เอาแข็งแรงหน่อย
ว่าเอายังไงเอายังไงพี่คอยแปไป
เก่งไม่ขึ้นเลย
คณะแรกครับคณะแรก สำหรับที่
บอกไม่ไหวครับแต่ต้องตาม
FC ตะกร้อรอบวงชมนี้ก็เป็นทีมเกตพลอยนะครับอยู่ในเวทจำกัดฝีมือครับ ผู้เล่นแต่ละคนก็อายุ
คณะนี้คณะแรกครับคณะนี้คณะแรกครับ นี่เบอร์6คนนี้
2 คน100 กว่าแล้วครับ
ไม่ทิ้งครับไม่ทิ้งตะกร้อจริงๆครับ เอามานาลีเบอร์4แกเข้าไปทีนึงเข้าไหมเข้าไหมเบอร์5ไม่เข้าหมูต่อไปทีนึงเอา
ศีรษะพี่จงกลยังเฉียวอยู่พี่เสือศีรษะ
หัวเบอร์4
หัวนายอาร์ตไปจารินแปรตั้งเอาไว้
ยกขึ้นมาต่อ เอาเบอร์ 1
พี่เสือศีรษะมาพี่จงกลดันกลับไปพี่เสือโต้ไว้อีกทีอ้าวเข้าแล้วครับพี่เสือครับ ศีรษะพี่เสืออีก10คะแนน คะแนนตอนนี้32 7นาทีผ่านครับ
ครับพรุ่งนี้นะครับตะกร้อจะเริ่มแข่งเวลา 15 นาฬิกาตรงนะครับเพราะเนื่องจากว่านักตะกร้อก็เลยเวลาแข่งขันชิงชนะเลิศ ครับที่ตลาดภูนะครับเพราะฉะนั้นแฟนตะกร้อก็มากันเร็วนิดนึงครับ แข่ง3 โมงตรงครับพรุ่งนี้3 โมงตรงครับ
ก็ขอประชาสัมพันธ์ข่าวนะครับ
ก็มานะครับมาเร็ว
พรุ่งนี้นะครับตะกร้อวัดสารแดงจะเริ่มเร็วขึ้นอีกหน่อยนะครับจะเริ่มเวลาประมาณ3 โมงนะครับหรือ 15 นาฬิกาครับเพราะว่าพรุ่งนี้ทางวัดราชคฤห์หรือวัดมอญครับเขามีชิงตะกร้อเลยครับ
หัวมา
ตะกร้อวัดสารแดงก็ต้องเริ่มเร็วนิดนะครับเพื่อให้เวลานักตะกร้อเขาได้ไปชิงที่วัดราชคฤห์ได้ทันนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณผู้ปกครอง
ปกติธรรมดาก็จะเริ่มประมาณ 15 นาฬิกา
ขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านนะครับ
20 นาทีนะครับและพรุ่งนี้ที่เริ่มเร็วได้เพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันหยุดด้วยนะครับ
ลูกหลานกันด้วยนะครับ
ขอประชาสัมพันธ์ให้แฟนๆตะกร้อ FC ได้ทราบนะครับ
ช่วยคุณครูด้วยครับช่วยคุณครูด้วยนะคุณครูอยากจะคุณครูด้วยอะไรเงี้ย
เพื่อที่จะมาชมมาเชียร์นักตะกร้อได้ตามเวลานะครับ
ท่านมาแล้วก็ช่วยกันด้วยนะครับช่วยคุณครู
เวลาผ่านไป8นาทีนะครับคะแนนตอนนี้32คะแนนครับของทีมเกตพลอยนะครับอยู่ในเวทจำกัดฝีมือ
คณะแรกวันที่2ครับคณะแรกวันที่2ครับ เบอร์2นะผมบอกว่าถ้าเตะไม่เข้ามันไม่เป่าหมดเวลานะ
ตีไหลพี่เสืออีก12คะแนนโอ้ยวันนี้มาดีครับ3ลูกแล้ว3ลูกแล้ว ไหล2ศีรษะ1แล้วพี่เสือ พี่เสือแจ๋วมากวันนี้แจ๋วครับ วันนี้ไม่ใช่วันนั้นนะครับ พี่เสือบอกวันนี้มาเอาจริง วันนี้ไม่ใช่วันนั้น44คะแนน
ปูปลาปลา
เดินเลยเดินลูกเลยเดินเลย
ขึ้นเขาลงห้วยแช่
เดินได้เดินได้ เดินไป
น้ำเป็นวันนะครับแช่โคลนเป็นวัน คุณนาวิทโยธินนี่ไม่ธรรมดานะครับเนี่ยครับหมายเลข2นี่สุดยอดนะครับสุดยอด
ศีรษะอีก10คะแนนยังไม่ถึงศีรษะไปพี่เสืออ้าวว่าไงพี่จงกลยังไม่ถึงบ่วง ในอาหน้าเท้าตั้งไว้
เอาหน่อยช่วยหน่อยจ้า
จารินตั้งมา
เล่นเลยถ้าหมูหันไม่ได้หมูหัน ดวงอาทิตย์เข้าตาคนเข้าตาพอดี ทำไมทีหมูสู้ทำไมหมูสู้
ศีรษะพี่คอย10คะแนนครับพี่คอยหมู่บ้านเศรษฐกิจครับนี่มาแล้วมาแล้ว
เบอร์6ยังไม่เข้าเลยเบอร์6ด้วย
อ้าวใครแบบเบอร์6
เข้าแล้วเข้าแล้ว
ศีรษะพี่หมูโต้ไว้พี่คอยแปะไว้
ผ่านไปยังไม่ถึง10 นาที คะแนนตอนนี้สูงสุด54คะแนน โอ้สุดยอดสุดยอดหมูเอาหน่อยนะหมูช่วยหน่อยเฮ้ยเก็บ
คะแนนตอนนี้54เด็กนักเรียนเลิกพอดีครับ 3:40โอ้โหกำลังเจียวจ้าวเลย เอาตะกร้อแตกกันไปตะกร้อแตกกันไป ศีรษะพี่จงกลอีก10คะแนนหมายเลข7สำหรับพี่จงกลนี่ก็เป็นนักกีฬาที่รักษาเนื้อรักษาตัวดีนะครับ อายุก็โอ้โห ย้อนวัยนะครับ หลัก7นะครับ ยังเตะตะกร้อได้ผิวอยู่เลยครับโอ้โหต้องยอมรับเลยครับว่า พี่จงกลเนี่ยรักษาเนื้อรักษาตัวรักษาร่างกายดีจริงๆนะครับ ข้าราชการตำรวจเก่าแล้วครับพี่จงกลครับใจรักตะกร้อครับ ฝึกซ้อมอยู่ที่สน.บางยี่เรือครับพี่จงกลครับ สมัยก่อนก็ดังนะครับทีมตะกร้อสน.บางยี่เรือเมื่อ20 ปีที่แล้วโอ้โหสุดยอดเลยครับ หาคู่เปรียบยากครับแต่ว่าไหนก็ส่วนมากจะชิงวันนั้นนะครับ สำหรับพี่จงกลนะครับ อดีตเล็กๆน้อยๆก็มาเล่าสู่กันฟังครับ วันนี้ก็มาเตะช่วยให้มาช่วยทีมเกตพลอยนะครับหมายเลข7ครับ ในอดีตไฟเข่าสุดยอดครับ
ว่ายังไงกัน เมื่อวานนี้แม่เรียก
ศีรษะพี่เสือ
แม่สัมพันธ์รายงานตัวด้วย ว่ายังไง หอยทอดในไทยนี้ยังไง
เวลาผ่านไป11นาทีครับคะแนนฮะ64
ตามมาเอาหน่อยแข็งแรงหน่อย ไม่ยังไงกันแน่ว่าไม่ถึงบ่วงเลยเฮ้ยไม่ถึงบ่วงเลยนะเอาหน่อยนารินเอาหน่อย ไม่เข้าไปชนได้ก่อนเลย ไม่เข้าไปชนได้ก่อนมาอีกทีนึงโอ้ ตอนนี้คุณครูทำงานหนักเลยครับผู้ปกครอง
ยัง อ้าวยังไม่เข้าโอ้ยนลินเอาหน่อยนลินเอาหน่อย
ตามมาเอาเกตพลอยสู้หน่อยเร็วเฮ้ย ตัดลิ้น เอาหน่อยนะลิ้น เอ้ยเป็นยังไงกันวะ ว้าวฮึบไม่เข้าเอาไม้ทีนึงเอาฮึบขึ้นมาทีนึงเข้าไม่เข้าเอาฮึบไม่เข้าเอาเฮ้ย
ช้าๆครับช้าๆเวลายังเหลืออีกเยอะ
หมูกระดาษใครจะเข้า
ศีรษะพี่หมูโอ้ยเฉียว ทิศทางได้ครับทิศทางได้น้ำหนักได้ครับแต่แนวยังไม่โดนครับ
ยังคิดอยู่ว่าน้องแขนอยู่จะเก่า มาทีนึง
พี่เสือตั้งมาพี่จงกลศีรษะดันไปพี่เสือโดดมาเปล่าโอ้ยน้ำหนักไม่ได้ครับแตะขอบวงครับ เพิ่มน้ำหนักหน่อยพี่เสือ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับผู้ปกครองเดินข้างหลังนะครับผู้ปกครองเดินข้างหลังนะครับ
เวลาผ่านไป14นาทีคะแนน64
เวลาผ่านไปตอนนี้13นาทีจ้า13นาทีเลยจ้า64คะแนนจ้า
ศีรษะพี่จงกล ยังไม่ถึงครับ หน้าเท้าตั้งไว้ จารินปีไหลยังไม่เข้า พี่เสือตั้งกลับมา จับลูกไว้ก่อนครับเอาลูกขึ้นนี่แหละ เราสูงไวแล้วเอาลูกขึ้นเล็งดีๆเล็งดีๆพี่เสือโอ้โหชนบ่วงมันหนีพี่เสือแนวดีแล้วแต่บ่วงมันไม่รับ ศีรษะดันไปพี่เสือตีไหลอ้าวไหลพี่เสืออีก12คะแนนครับไหลเต็มไหลเต็ม
เแล้วไหลเต็มแล้ว
พี่เสือไหลเต็มได้ท่าต่อไป อ้าวมาแล้วศีรษะอีก
ครับผู้ปกครองนะครับทุกท่านเลยครับทุกท่าน
ยัง
ช่วยเหลือคุณครูด้วยนะครับช่วยเหลือคุณครูด้วยนะครับเพราะว่าคุณครูนั่น เท้าเบอร์ 2
หน้าเท้าครับ
3คะแน
อีก 4คะแนน
น อ๋ออย่างนี้ ลงปากผู้หญิงได้ไหม เอาเลยอาขึ้นมาทำไมที่เบอร์5หมูกลับมาที่นั่นไม่ได้ เอา โอ้ยสุดยอดจริงๆครับ เอาล่ะเรียบร้อย ตอนนี้รอผู้ รายงานแล้วนะครับ
คะแนนตอนนี้79
รอผู้กำกับใช่ไหมครับ
เวลาผ่านไป 15 นาที
วันนี้แล้วครับวันนี้มานั่งดูเพื่อนๆดูเพื่อนๆเนี่ย ผู้กองเจี๊ยบมาเชียร์เบอร์7นะครับโอ้โห เชียร์โดยเฉพาะด้วยนะครับ
ศีรษะพี่เสือ เข้าไป4ใบแล้วครับไหล่3ศีรษะ1โอ้โห น้ำหนักขาดไปนิดเดียวครับสำหรับพี่จงกลตีไหล่ลูกนี้
15 นาทีผ่านแล้ว79คะแนน ยังได้อยู่ยังได้อยู่ทีนี้ เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยเอาให้มันได้ทางหน่อยได้ทางหน่อยได้แล้วโอ้ย70คะแนน
ศีรษะของ พี่จงกลอีก10คะแนน คะแนนตอนนี้ 89
มาอีกทีนึงเอา ยกขึ้นมาก่อนเบอร์7ตีไหลสู้ไปไม่เข้าตั้งมาที่เสือขึ้นมาเบอร์7นัดลงไป หัวขึ้นมายิงเข้าไหมไม่เข้าตั้งมาทีนึงเอาหัวเอาหลามาทีนึงหัวชนขึ้นไปทีไม่เข้าตั้งมาทีนึงเอาเบอร์5เอาเข้าเลยโอ้โหไม่เข้า ไอ้หมูจะไม่เข้าเลย ไอ้หมูแข็งแรงนะน้องหมู โอ้ย
เอ้ยพี่โบใกล้แล้วใกล้แล้วเอาหน่อยเอาหน่อย
ให้ผู้กองเดินข้างหลังเลยครับเดินข้างหลังเลยเดินหลังโต๊ะกลางเลย ผู้ปกครองนักเรียนครับเดินข้างหลังเลยเดินข้างหลังเลยครับ เอา หัวมาเข้าแล้วตรงนี้มันจะเข้าก็เข้าง่ายๆครับ
ศีรษะในอาร์ตอีก 10คะแนนหมายเลข 4ใส่ไปคะแนน 99 จะร้อยแล้วจะร้อยแล้วลูกนี้ร้อย
ผมก็สี่ได้10คะแนน วันนี้ก็มี รถเมล์จากโรงเรียนมัธยมครับ ดูตะกร้อแล้ว
ใครจะทำใครจะทำ
เราก็มาให้กำลังใจกับน้องๆครับ ลูกหลานเราเองเลยนะครับ ครับเดินข้างหลังเลยครับผู้ปกครองครับเดินข้างหลัง
เดี๋ยวแอดมินขอย้ายมุมกล้องหน่อยนะครับตอนนี้แดดมาไล่แล้วครับ
มาอีกทีนึง ได้เลย 17 นาทีไปแล้ว 17 นาทีไปแล้ว มาอีกทีนึง หัวมา40 คะแนน โอ้ บอกว่าไม่มีต่อเวลาให้นะ เอาเลยแข็งแรงได้วันที แข็งแรงได้ เดี๋ยวก็ลุย ดีได้ดี 4 ดาวก็1 คะแนน โอ้ย1 คะแนน ขณะนี้นะครับไปเรื่อยๆครับเครื่องดีเร็ว เครื่องดี